อดทนให้ถึงวันสำเร็จจะขอบคุณตัวเอง การเดินทางสู่ความสำเร็จเริ่มต้นด้วยก้าวแรกเสมอ แม้จะเป็นก้าวเล็กๆ ก็ตาม อย่ากลัวที่จะเริ่มต้นทำในสิ่งที่คุณใฝ่ฝัน แม้ว่ามันจะดูยากเย็นเพียงใด จงจำไว้ว่าทุกความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ ล้วนเริ่มต้นจากก้าวเล็กๆ ทั้งสิ้นการเริ่มต้นอาจจะยาก แต่เมื่อคุณเริ่มแล้ว จงอย่าหยุด จงเดินหน้าต่อไปอย่างไม่ย่อท้อ อุปสรรคที่เข้ามาท้าทาย จงมองมันเป็นบทเรียนที่จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น ความอดทนคือคุณสมบัติที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งในการเดินทางสู่ความสำเร็จ เพราะระหว่างทางเราจะต้องเจอกับอุปสรรคมากมายทั้งความล้มเหลว ความผิดหวังและความท้อแท้หากเราขาดความอดทน เราอาจจะยอมแพ้ไปเสียก่อนที่จะได้พบกับความสำเร็จ ดังนั้นจงฝึกฝนความอดทนให้เป็นนิสัย เมื่อเจอปัญหาจงอย่าท้อแท้ จงมองหาทางแก้ไขและเดินหน้าต่อไป จงเรียนรู้จากความผิดพลาด เพราะมันคือครูที่ดีที่สุด ไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิดพลาด ความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ จงอย่ากลัวที่จะทำผิดพลาด แต่จงเรียนรู้จากมัน และนำมาปรับปรุงแก้ไข เพื่อไม่ให้ทำผิดพลาดซ้ำอีก การเรียนรู้จากความผิดพลาดจะทำให้คุณเติบโตและพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ จงมองหาแรงบันดาลใจจากผู้ที่ประสบความสำเร็จ เพราะพวกเขาสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเราได้ เรียนรู้จากประสบการณ์ของพวกเขาศึกษาเส้นทางชีวิตของพวกเขา และนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตของเรา แรงบันดาลใจจากผู้อื่น จะช่วยให้เรามีกำลังใจในการเดินหน้าต่อไป และไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค จงสร้างเครือข่ายกับผู้คนที่มีเป้าหมายเดียวกัน เพราะพวกเขาจะสามารถสนับสนุนและให้กำลังใจเราได้ การมีเพื่อนร่วมทางที่ดีจะช่วยให้เราไม่รู้สึกโดดเดี่ยว และสามารถก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆ ไปได้ด้วยกัน การแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์กับผู้อื่น จะช่วยให้เราเติบโตและพัฒนาตัวเองได้รวดเร็วยิ่งขึ้น จงดูแลสุขภาพกายและใจให้แข็งแรง เพราะสุขภาพที่ดีเป็นพื้นฐานสำคัญของความสำเร็จ การพักผ่อนให้เพียงพอ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ จะช่วยให้ร่างกายและจิตใจของเราพร้อมที่จะเผชิญกับความท้าทายต่างๆ การดูแลสุขภาพจิตใจให้ดีก็สำคัญไม่แพ้กัน จงหากิจกรรมที่ช่วยผ่อนคลายความเครียด และสร้างความสุขให้กับตัวเอง จงให้รางวัลตัวเองเมื่อทำสำเร็จ เพราะมันคือการให้กำลังใจตัวเอง การให้รางวัลตัวเองไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของราคาแพง อาจจะเป็นการไปเที่ยวพักผ่อนการทานอาหารอร่อยๆ หรือการทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ การให้รางวัลตัวเองจะช่วยให้เรามีกำลังใจในการทำสิ่งต่างๆ ต่อไป และรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง จงมีความเชื่อมั่นในตัวเอง เพราะความเชื่อมั่นคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด จงเชื่อมั่นว่าคุณสามารถทำได้แม้ว่าคนอื่นจะไม่เชื่อก็ตาม ความเชื่อมั่นจะช่วยให้คุณก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ ไปได้อย่างง่ายดาย และไม่ยอมแพ้ต่อความท้าทาย จงจำไว้ว่าคุณมีความสามารถมากกว่าที่คุณคิด จงมีความสุขกับสิ่งที่ทำ เพราะความสุขคือเป้าหมายสูงสุดของชีวิต การทำในสิ่งที่เรารักและมีความสุข จะช่วยให้เรามีพลังในการทำงาน และไม่รู้สึกเบื่อหน่าย จงค้นหาสิ่งที่คุณรักและทำมันด้วยใจรัก แล้วคุณจะพบกับความสำเร็จที่แท้จริง เมื่อถึงวันแห่งความสำเร็จจงขอบคุณตัวเองที่ไม่ยอมแพ้ เพราะความสำเร็จของคือผลลัพธ์ของการอดทนพยายามและไม่ย่อท้อ จงภูมิใจในตัวเอง และจงจำไว้ว่า คุณสามารถทำได้ทุกอย่างที่คุณตั้งใจ